ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านขายเครื่องถ้วยโถโอชามจานชามสวยๆทั้งนั้นเลยเหมือนแบบเป็นโชว์รูมเลยแต่จริงๆแล้วก็คืออยู่ในครัวบ้านป้าจิ๋มแม่ๆก็กำลังเลือก
ใช่ใช่
คือไม่ได้ว่าชี้ชวนกันชมนะคะเลือกว่าจะเอาอันไหนกลับบ้าน ป้าจิ๋มจริงๆก็คือชอบซื้อใช่ไหมคะ
ชอบซื้อแล้วก็อันนี้มันเป็นของจีนหรือของอะไรที่เขาเหมาคอนเทนเนอร์
มาทางเรืออย่างนี้ใช่ไหมคะ
มาจากคอนเทนเนอร์เลย
อ๋อ
แล้วก็พอพอของมาลงเจ้าของร้านอ่ะเขาสนิทกับแม่ไงก็ พี่พี่พี่ของมาลงสวยๆเยอะแยะเลยก็ก็ไปซื้อมาทีละหกใบมั่งเจ็ดใบมั่งอะไร
โอ้โหแต่มันสวยมากเลยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเนาะ
แต่แต่แต่เวลาที่อาอีฟนะ
ค่ะ
ซื้อมาเองนะทำไมมันไม่สวย
นั่นสิคะหนูว่าเห็นแม่
เอ๊ะเราเลือกลายไม่เป็น
ใครเอาอะไรก็ชอบที่บ้านไม่มีกระทะเอาของใหญ่ก่อนที่จิ๋มมีของใหญ่ๆมากเลย
ก็แน่ใจแหละว่าแม่แม่ก็เล็งจานไว้ เล็งจานไว้แล้วว่าจะเอาอะไรอย่างแม่นี่คือ
ช
อบมาก
ไม่วางเลย
ไม่วางเลยติดแบบติดหนักเลยมีมีวิธีไหมคะว่าแบบว่าเราจะรับวิธีการจะได้จานชามจากตรงนี้ไปต้องทำยังไงบ้างคะ
อาอีฟจะบอกว่าพี่จิ๋มขาอันไหนที่พี่จิ๋มบอกว่าจะให้อีฟแต่ยังไม่ได้ให้อะ
เป็นวิธีการของเรานะคะดูนะคะคุณผู้ชม พี่จิ๋มคะขอบพระคุณ
เป็นคนชอบซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าเราเป็นคนชอบของ
ถ้าเราไม่มาผ่องถ่ายไปบ้างมันจะเต็มบ้านเกินไป
ใช่ใช่
เห็นไหมใช่ใช่ใช่
ไม่เอาไปนี่เขาจะไม่ได้ซื้อของใหม่
อ๋อ
เขาเขาบอกว่าเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
มันมีความสุขว่าเออซื้อมาแล้วคนนั้นก็ชอบคนนี้ก็ชอบเออชอบอะไรก็เอาไปเถอะ
เห็นไหม
เพราะว่า
คะเนี่ยค่ะ
เรามีความสุขตอนซื้อไง
อ๋อแล้วก็ก็เป็นสิ่งที่ป้าจิ๋มก็ชอบด้วยพอคนอื่นชอบก็รู้สึกดี
แต่ว่ามันเยอะเกินไป
อันนี้แหละ
แล้วเวลาป้าจิ๋มไปบ้านเราอ่ะเห็นเราใช้อ่ะ
ใช่
มันก็ยิ่งมีความสุข
แม่ก็เลยไม่ปล่อยเลยไม่ปล่อยเลย
อันนี้เป็นการคืนความสุขให้คุณพี่เขาค่ะ
อันนี้อันนี้ก็คือที่อาอีทเล็งไว้
ใช่ของอาอีฟคือมีมือถือกับมีทิชชู่แปลว่าของอาอีฟ
แล้วเวลาลูกค้ามาขอจานนี้เจ้าของร้านตอบว่าไงครับ
ก็เลือกเอา
ด้านนี้นะคะเป็นเป็นสีไล่เขาเรียกว่าวางไล่สีเลยใช่ไหมคะมีใบไหนที่แบบชอบเป็นพิเศษไหมคะป้าจิ๋ม
ชอบชุดนี้ชุดใบไม้
อ๋ออันที่แบบว่าอยู่ตรงนี้
จิ๋มชอบทำสวน
ไม่แล้วป้าจิ๋มชอบสีเขียวเขียวสีแบบใช่ไหมคะก็จะชอบอันนี้
งั้นเรารู้แล้วเขียวๆเราจะไม่หยิบของเจ๊จิ๋ม
จะหยิบหยิบทุกอย่างยกเว้นสีเขียว
ขอชุดนี้ชุด
เหมือนกันเราก็
อ๋ออันนี้ไม่ให้ชุดเดียว
ไว้ชุดเดียว
ป้าจิ๋มแล้วอันนี้คืออะไรอะคะอันนี้แบบดูแหวกแนว
อันนี้ของของจตุจักรค่ะ
เท่นะเท่
ก็แบบเป็นดีไซน์แบบแปลกๆไปอีกแบบนึง
พัดเหมือนพัดเหมือนพัดอันนี้มันเก๋ดีนะคะ
เก๋
อันนี้วางช้อน
ๆเอาแล้วหนูก็วางเหมือนเดิมไม่ได้เลย อันเนี้ยหนูเคยเห็นป้าจิ๋มตอนน้องเจษเด็กๆ แต่ว่าเป็นปิ่นโตแบบเบนโตแบบใหญ่ๆเลยนะ น้องเจษเอาไปกินที่โรงเรียน
เหรอ
สมัยอยู่ประถมใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยส่วนของหิ้วปิ่นโตค่ะปิ่นโตสามนะน้องเจษทำเบนโตแม่ของหนูเป็นปิ่นโต
ถ้าปิ่นโตสามปิ่นโตเนี่ยมีปิ่นโตเดียวในข้างในชั้นเดียวนะนอกนั้นไปกินกับ
นอกนั้นวางลงแล้วไม่ใช่มีแค่นี้นะ ตรงนี้มีอีกขออนุญาตเปิดนะคะ นี่นี่สวยอันนี้เป็นแบบ
ตรงนี้เราไม่เคยเปิดดูเลยนะดวงใจ
ก็ไม่ควรไปเปิด
แก้วสาเก
ไหนคะแก้วสาเก
อุ้ย
อะไรสาเกนะเจ๊จิ๋ม
นี่อันนี้ใช่ไหมคะ
มีทดลองให้ดูไหมครับว่าเวลาดื่มสาเกต้องทำ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้แก้วสาเก
มีกูรู
เดี๋ยวก่อน อันนี้ขวดสาเกนี่ขวดสาเกแต่จริงๆต้องแก้วเล็กนะคะ อันนี้มันใหญ่ไปสาเกเขากิน
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้
ไว้ใส่น้ำ
นี่คือสาเก
อ่าสาธิตหน่อยค่ะสาธิต
อันนี้เทสาเกเจาะ
ผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อมีกูรู
เราต้องดมก่อนเหรอคะ
ดมเพื่อหอมแล้วมันอุ่นๆนะ
อ๋อแล้วแล้วตาตาตา
เยิ้มอันนี้ไม่ถ้าทำไม่ค่อยฝักใฝ่
โอ้ซอกซอกซอกหม้อนี้ตั้งสามหม้อ
หม้อสุกี้ลูก
หม้อสุกี้ญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เห็นไหม
อุ้ยมีหม้อสามใบเถา
สามใบเถาอยู่ใน
มีใบเล็กอีกเปล่า
ใบเล็กไม่ใหญ่เลยนะเปิดหม้อ
ไม่ใช่แค่นั้นนะ
มีอีก
ตรงนี้ก็มีอีก
อันนี้ก็จานธรรมดา
ทุกซอก
ก็ไม่ธรรมดานะคะ
ไม่ธรรมดาสำหรับอีทอีทตื่นตาตื่นใจ
ใช่อุ้ยอันนี้เหมือนบ้านเราจะมีเลยแม่
ก็ไปจากที่นี่แหละลูก
ใช่
ไม่แต่เขาเอามาขายถูกมาก
อืม
ถ้าเทียบกับซื้อจานธรรมดานะ
ถูกนี่มันประมาณเท่าไหร่อย่างแบบอย่างเงี้ยสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เซ็ตเซ็ตหนึ่งบางทีก็สองร้อยสามร้อย
ทั้งหมดเหรอคะ
ใช่
ทั้งหมดนี้สองร้อยเหรอคะ
ใช่ใบหนึ่งยี่สิบบาท
ไม่เชื่อ
จริงเหรอจริงเหรอพี่จิ๋ม
เจมส์จำจำถูกหรือเปล่าจำถูกไหม
พี่จิ๋มตกศูนย์เป็นตัวหรือเปล่าคะ
ไม่แต่แต่ที่รู้แล้วคิดจะไปซื้อกันเองนะเปล่าเปล่าเปล่า
เพราะว่าบางทีมันไม่ได้ได้มาหนเดียวไงเป็นเป็นปนอยู่กับของอย่างอื่น
อ๋อ
อันนี้ยี่สิบบาทแล้วกัน
เออ
เขาก็แบบ
ใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาไม่ได้มา
แต่เราจำได้ไง
อ๋อ
เราจำของเราได้
คือกว่าจะได้เป็นเซตนี้มาเนี่ยคือต้องหลายๆรอบหน่อย
ใช่
แล้วเรามายกไปทีเดียว
โอ้โหตอนคิดว่าเขาผ่านความพยายามมาแบบนี้แต่ว่ายิ่งฟังที่มาที่ไปนี่ยิ่งเกรงใจ
ใช่ยิ่งไม่ไม่ควรไปเอาของเขา
เปล่าเปล่าเปล่าอีทอย่าไปเกรงใจเป็นความสุขของ
ไม่ได้เก็บแบบไม่ได้เก็บแบบเก็บไว้ไม่ให้ใครเลยไม่ใช่
จิ๋ม
จำได้หมดได้ไงคะเนี่ยลายมันแบบว่า
เขาคงมีความสุขมาดู
ใช่
ตัวตัวเขาเองเขามีความสุข
ขนาดเราไม่ฉกไปสองสามทีเราจำไม่ได้
เออใช่ใช่
แล้วก็ของที่ป้าจิ๋มชอบที่ป้าจิ๋มสะสมไม่ใช่มีแค่จานชามหม้อไหอะไรแค่นั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีคอลเลกชันแก้วจาก Starbucks ที่ป้าจิ๋มชอบใช่ไหมคะ
อันนั้นเก็บจริงจัง
โอ้อันนั้นอันนั้นคือตั้งอันนั้นคือไม่ให้ใคร
อันนั้นเรารู้ว่าป้าป้าจิ๋มหลัก
เพราะว่าเพราะว่าถ้าผ่านแล้วมันผ่านไปแล้ว
ใช่
อ๋อ
มันมันไม่มีอีก
ฟังไว้นะ
มันมีใบเดียวใบเดียวเย้
ฟังไว้
ขอไปดูหน่อยได้ไหมคะป้าจิ๋มขา
ได้ค่ะได้ได้
ไปเลยค่ะไปดูกันค่ะ
เย้ไปดูไปดูดีกว่าเย้
ตอนนี้เราก็มายืนอยู่หน้าตู้นะคะที่แบบว่ายาวสูงกว่าความสูงเราอีกซึ่งตู้อันนี้ไม่ใช่ตู้ธรรมดาใช่ไหมคะป้าจิ๋มขา
เป็นตู้เก็บของนะ
เก็บของที่รักมาก
เก็บของที่รัก
ใช่อยากรู้ว่าเป็นอะไรข้างในขออนุญาตเปิดอ่ะตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นก็ได้
อ่ะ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 
เอาหนีไปหนีไปหลบหลบไปดีกว่าเดี๋ยว
อ่ะแล้วแม่เป็นคนเปิดอ่ะ
แทมแทมแทม
อ่ะ
นี่
เปิดแล้วอธิบายหน่อย
ป้าจิ๋มค่ะอันนี้เป็นแบบคอลเลกชันแบบว่า
อ่ะป้าจิ๋มไปดู
อันนี้คอลเลกชันพิเศษ
อะไร สวยมากมีไหมคะใบไหนรักสุดหวงแหนสุด
รักทุกอัน
หวงหมด
รักทุกอัน
เออ
ทุกอันนี้ห่วงส่วนใหญ่ที่มีชื่ออ่ะจะเก็บมากที่สุดคือที่เป็นชื่อเมือง
อ๋อชื่อประเทศชื่อ
ชื่อ
ชื่อ
เมืองว่า
ประเทศ
เมือง
เขาไปที่นี่มาแล้วเขาซื้อมา
ที่มีชื่ออ่ะจะเป็นที่เขาเอามาฝากกัน
เสีย
รัสเซียนู่นนี่นี่นั่น
เพราะว่าเด็กๆเวลาจะไปเมืองนอกกันก็จะถามว่าแม่อยากได้อะไรบอกอยากได้แก้วกาแฟ
สวยเนาะ อืม
อ๋อ
อืมสวย
น่ารักมากแล้วก็ไม่ใช่มีแค่นี้มีอีกมีอีกตู้หนึ่ง
อ่าอันนี้ก็มี
เหรออาถอย
เปิดตู้
นี่ โอ้
โอ้
ย
โอ้
อันนี้นี่สารพัดประเทศประเทศเลยโซอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยบางอันก็คือป้าจิ๋มก็คือเก็บไว้ทั้งเนี่ยที่
ย
เก็บใช่ใช่ถ้ามีมา
มีแบบ คือเก็บไว้แท็กมันไว้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้เอาออกมาใช้บ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อใช้ด้วยจริงคือใช้จริงด้วย
ถ้าไม่ใช้จะไปบ้านโย
จะ
ที่ถามเนี่ยถ้าไม่ใช้ จะได้เอาไป
ทุกอันมีที่มาตอนนี้กำลังจะมีที่ไปแล้ว
จะมีที่ไปค่ะ
รู้แล้วว่าจะไปไหนต่อมีใบไหนไหมคะที่ป้าจิ๋มแบบชอบเป็นพิเศษเลย
ชอบขาวดำ
โอ้โห
อ
อ๋อชอบขาวดำอุ้ยนึกว่าป้าจิ๋มจะชอบแบบสีเขียวเขียวอุ้ยนี่
ื ม สวยเออเอออันนี้สวยอันนี้
เออ
สวย
เท่
อันนี้เหมือนเป็นคอลเลกชันแบบเวลาแวงกับสตาร์บัคเขาแบบว่าเหมือนจับมือกันอันนี้ไม่เหมือนสตาร์บัคที่เราเคยเห็นเห็นเนอะมัน
ใช่ใช่
เออใช่
จะเหมือนเป็นดีไซเนอร์แบบว่าสวยมาก
เออใบนี้สวย
ดีนะโยไม่ชอบขาวดำ
ชอบทุกใบ
อืม
เอ๊ะเริ่มเปลี่ยนใจแล้ว
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
นี่
นี
ตายแล้วอันนี้
อ๋อ
่โอ้โห
นี่เป็นไงเออโอ้โห
เออ เอออุ้ยเซตนี่สวย
อุ้ย อันนี้สวยมากอันนี้ขอ
เออสวย
อืม
อุ้ยนี่สวยเป็นแบบจิ้งจอกแบบเขาเรียกว่าอะไรหน้าหนาวอะหิมะหิมะอันนี้ก็คือตู้ที่ทำเพื่อเก็บโดยเฉพาะเลยเหรอคะ
นี่ เก็บของรักอะ
ทำมาเพื่อสตาร์บัค
เยี่ยมจริงๆเลย
สุดยอด
ยังมีอีกตู้หนึ่งข้างบน
แล้วค่ะ
ยังมีอีกตู้หนึ่ง
เออ
ไม่ใช่แค่นี้นะคะ
พอละ พอละพอละ
นี่อันนี้ที่ว่างอยู่นี่เป็นของรักของห่วงเขาจะใครจะหยิบไม่ได้
พอแล้ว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 
อ่าแต่ว่าเปิดดูทุกทีก็มีความสุขใจ
เออ
ใช่
ค่ะ
อืม
ความสุขของมันคือยังไงคะป้าจิ๋มเราได้เห็นเราได้เอาออกมาเอาออกมาเช็ดเองด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
คือห้ามใครแบบว่ามาเช็ดมายุ่งอะไรมากอย่างนี้ปะคะ
ห้ามเปิดตู้เลยอ่ะ
ห้ามไว้
ห้ามเปิด
เปิดไปหลายทีเลยเนี่ย
ไม่ไม่หมายถึงว่าถ้าถ้าเด็กเด็กทำงานบ้านหรืออะไรอย่างงี้ก็จะจะให้เขาเช็ดแต่ว่าเรามานั่งดู
ปกติ
เรานั่งดูไปดู
อืมอืม
อ๋อมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะเวลาเวลาเราเห็นแต่ละใบมันก็นึกถึงว่าแบบเออตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นใครให้เราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วเจ๊จิ๋มนับไว้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่นับเจ๊
ระวังนะคะพี่ขาถามว่านับหรือเปล่า
สมมติว่ามันแบบหายไปใบหนึ่งป้าจิ๋มรู้ไหมคะ
เออไม่รู้หรอก
จริงๆของสะสมไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นของแพงของแบบโอ้โหเลิศหรูวิลิศมาหราก็เป็นของที่มีคุณค่าทางใจ
จริงๆแล้วไม่เคยเปิดให้ใครดูเลย
ใช่ไหมคะ
เออ
เห็นไหมเห็นไหมพิเศษเห็นไหม
อ๋อเธอพิเศษเลยนี่
จริงๆไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยเปิดแล้วไม่มีใครรู้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
เออ
เออ
วันนี้พลาดมากเลย
ถือถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของ
อ่าคุณผู้ชมคะวันนี้พี่จิ๋มพลาดแล้วค่ะ
ที่
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดีกว่านี้เป็นก็ต้องขอบคุณป้าจิ๋มมากที่
ไปแล้ว
ค่ะ
แบบว่า คือเป็นครั้งแรกที่ป้าจิ๋มแบบยอมที่จะแบบเออเปิดว่าเนี่ยมีของสะสมแบบนี้เพราะหลายคนก็ยังไม่รู้ป้าจิ๋มไม่ได้บอกนะคะเนอะเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆนะคะวันนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด
ยอมเปิด ใช่
กดไลค์กด
กดไลค์กด
แชร์
แชร์ subscribe
แชร์ subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story
Mom and Me Story
Sorry ไปแล้วค่ะ
และขอบคุณเพื่อนด้วยนะที่มีของชำร่วยให้
แชร์คืน
ของชำรวย
เออ ค่ะ